จ้ะ บางอย่างก็มีอยู่ในสวน อันใดมีในสวนก็ไคแหน่จ้ะ เพราะว่าช่วงนี้ผักแพง ซื้อเบิดทุกอย่างทุกแนวหลายก็ขายไปแล้วก็บ่เห็นกำไรเนาะ ก็มีบางอย่างซื้อ บางอย่างก็มีในสวนแหน่ รวบรวมไปอย่างละเล็กละน้อยจ้ะ แต่ว่าของที่เราซื้อมาจากตลาดราคามันสูง ราคามันสูง เราเอามาขายก็บ่ได้กำไรจ้ะ เพราะว่าขายน้อยเกินไปก็ขายบ่ออก ขายหลายก็บ่ฮอดทุนจ้ะ ขายหลายบ่ฮอดทุน ขายน้อยขายบ่ได้ เราจะมามัดผักขายผักกันนะจ๊ะ นี่คือผัก ผักที่เราสิมัดค่ะ ต้นขึ้นฉ่าย ต้นขึ้นฉ่ายกำลังแพงค่ะ กำลังแพง แพงมาก โลหนึ่งก็ กิโลหนึ่ง 260 จ้ะ เป็นบางมื้อ บางมื้อสูงกว่านั้น บางมื้อก็อาจสิลดลงประมาณ 10 บาท แต่มื้อนี้ 260 กิโลละค่ะ ไผบ่เคยไปจ่ายตลาดก็จะบ่ฮู้เนาะว่าช่วงนี้ของมันแพงนะ ถ้าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านไปจ่ายตลาดซุมื้อก็สิฮู้ราคาของ เรามามัดผักเตรียมของไปตลาดกันมื้อแลง ช่วงนี้ก็ขายยากเนาะ ขายยาก เศรษฐกิจบ่ค่อยดีปานใด บ่คือสมัยก่อน บ่คือ 8-9 ปีย้อนหลัง ย้อนหลังไปไกลเติบละ นับไป 10 กว่าปีอะ ย้อนหลังไปประมาณ 10 กว่าปี ขายดีจ้ะ แต่ 8-9 ปีที่ผ่านมานี่ แย่ บ่ฮู้ว่าแย่นำหยังเด้อ บ่ฮู้ว่าแย่เนื่องจากอิหยัง ฮู้ว่าแต่แย่ สิแย่ไปตามๆ กันนะจ๊ะ ผู้แย่น้อยแย่หลาย แต่ว่ายายมานี่แย่หลาย แย่คัก แย่แฮงค่ะ